หน่องธนาเตรียมบวชให้แม่พร้อมตอบความสัมพันธ์โฟร์-เก๋ไก๋เตรียมอุปสมบทเดือนหน้าแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มหน่องธนา แต่งานนี้เจ้าตัวขออุบเรื่องของสถานที่และวันเวลาไว้ก่อน โดยเผยว่าเดือนหน้าผมจะบวชแต่อาจจะไม่ได้เชิญสื่อ แม่อยากให้มีแต่คนในครอบครัว ตั้งใจจะบวชให้แม่ครับ อายุเยอะแล้วด้วย ขออนุญาตไม่แจ้งวันครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างเครียดนิดนึง เพราะมันเป็นการบวชที่ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ ปุบปับพอสมควร แล้วช่วงนี้ผมก็รับงานเอาไว้แน่นมาก ฉะนั้นผมเครียด ผมก็ต้องไปวัดด้วย ไปท่องบทสวดขออุปสมบทด้วย บางงานผมก็ต้องขอยกเลิก เพราะว่างานเนี่ยมันแน่นจริงๆ ส่วนแม่ก็ดีใจครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมผลัดมาโดยตลอด แต่พอตอนนี้มันมีความรู้สึกอยากบวชก็เลยตัดสินใจบวชเลย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่หลายคนจับจิ้นโฟ เจ้าตัวก็เผยว่าเริ่มมาจากการที่ผมกับพี่โฟเนี่ยรู้จักกันมานานแล้ว แต่ว่ารู้จักกันห่างๆ จนวันหนึ่งพี่โฟเขาเห็นว่าผมมีช่อง YouTube ก็เลยมาชวนผมว่าไปทำช่อง YouTube กันไหม ผมไม่รู้เลยว่ากระแสตรงนี้มาได้ยังไง ไม่รู้เลยว่าทำไมจู่ๆคนถึงจับมาจิ้นกัน ส่วน TikTok ที่ถ่ายก็ถ่ายทุกครั้งที่ไปทำงานด้วยกัน ผมกับพี่โฟถ้าไม่ได้ทำงานด้วยกันก็ไม่ได้เจอกันเลย คนเข้าใจผิดเยอะว่าเป็นแฟนกัน ยืนยันว่าไม่เคยคิดไปในทิศทางนั้นเลย ส่วนกับเก๋ไก๋ก็เป็นคนที่อยู่ในบริษัทเดียวกันกับผม มีคนชวนให้มาถ่าย YouTube ด้วยกัน เราก็เลยถ่าย แต่อาจจะด้วยโมเมนต์อะไรก็ตาม คนก็เลยอาจจะคิด แต่ไม่ได้มีอะไรเลย ยืนยันตอนนี้ยังโสดครับ